ครับก็ สวัสดี เพื่อนๆนะครับ วันนี้ แอดมินสกายก็จะมา พูดถึงนะครับกฎ 10,000 ชั่วโมงนะครับ สู่ความสำเร็จในชีวิต นะครับ ก็ปีใหม่แล้วเนาะก็ หลายคนอาจจะตั้งเป้าหมายอะไรใหม่ๆนะครับ ในการ challenge ตัวเองในการพัฒนาตัวเอง นะครับ ในการเป็น better version ที่ดีที่สุดนะครับ วันนี้นะครับแอดมินก็ได้นำความรู้นะครับ กฎ 10,000 ชั่วโมงเนี่ยมาแชร์ให้เพื่อนๆ ทุกคนได้ฟังกันนะครับ นี่เป็นพอดแคสต์ EP แรกของแอดมินนะครับ การที่เราจะมีความเชี่ยวชาญเนี่ย นะครับ ก็เราต้องใช้นะครับกฎ 10,000 ชั่วโมงในการฝึกฝนนะครับ ก็คือต้องฝึกฝนให้เชี่ยวชาญนะครับ โดยเขาแบ่งการฝึกเนี่ย เป็นลักษณะดังนี้นะครับ ก็คือ วันละ 1 ชั่วโมงนะครับ ใช้เวลา 10,000 วันนะครับ หรือ 27 ปีกว่าๆนะครับ ถ้าเราฝึกนะฮะวันละ 1 ชั่วโมง จะใช้เวลาถึง 27 ปีนะครับ ถึงจะเป็น better version หรือจะเป็น expert ในสายนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นวันละ 2 ชั่วโมงเนี่ยใช้เวลา 5,000 วัน หรือราว 14 ปี นะครับ ถึงจะครบ 10,000 ชั่วโมงนะครับ ต่อมาก็เป็นวันละ 4 ชั่วโมง ใช้เวลา 2,500 วันนะครับ 7 ปี วันละ 8 ชั่วโมงเนี่ยใช้เวลา 1,250 วัน หรือเกือบ 4 ปีเลย นะครับ ต่อมาก็เป็นวันละ 12 ชั่วโมงนะครับ ใช้เวลา 833 วัน หรือประมาณ 2 ปีนะครับ มันเป็นตัวเลขนะครับ และระยะเวลาที่เยอะมากๆนะครับ แต่ถ้าเราทำมันสม่ำเสมอก็ คงใช้เวลาไม่นานนะครับ อันนี้เป็นของ Malcolm Gladwell นะครับ ที่กล่าว ให้ไว้นะครับ โดยเขาให้นิยามเนี่ยในการพัฒนาตนเอง นะครับ เพื่อนๆก็คือ ความหมาย นะครับ คนที่เก่งขั้นเทพในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จะต้องผ่านการฝึกฝนมากกว่าคนอื่น เป็นแน่แท้นะครับ เป็นระยะเวลา 10,000 ชั่วโมงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านภาษานะครับ คณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ คอมพิวเตอร์ การแสดง การเงิน การลงทุน กีฬา ดนตรี อะไรต่างๆนะครับ การที่เราจะทำกฎ 10,000 ชั่วโมง ได้สำเร็จเนี่ย และถูกต้องนั้น เราควรมีทักษะ ดังต่อไปนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็ หนึ่งก็คือต้องมีเขาเรียกอะไร เป้าหมายที่ชัดเจน ภาพที่ชัดเจนว่า เนี่ยอยากเป็นอะไรอยากทำอะไร นะครับเราควรมีเป้าหมายในการฝึก เราควรแบ่งการฝึกเป็นชิ้นๆเป็นย่อยๆนะครับเพื่อไม่ให้ดูมันเยอะเกินไปนะครับ หากเราเนี่ยอยาก เหมือนเป็นติวเตอร์ระดับประเทศอย่างเงี้ยเราก็ต้องฝึกไปก่อนเลยภาษาไทยให้เป็น expert อังกฤษให้เป็น expert คณิตให้เป็น expert อะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้ไปสอนคนอื่น ได้อะไรอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับอย่างเช่นเหมือนกันอยากเล่นกีตาร์นะครับหากใครสนใจอยากเล่นกีตาร์ก็ ให้เราแบ่งการซ้อมเนี่ยเป็นแบบย่อยๆวันนี้ จะซ้อมท่อนนี้พรุ่งนี้ จะซ้อมท่อนนี้ อีกวันจะซ้อมอีกท่อนหนึ่งอะไรแบบนี้คือจะไม่ให้มันดูเยอะเกินไปจนแบบไม่อยากทำนะครับให้แบ่ง เป็นที่ชิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับต่อมาก็เป็น F focus นะครับ เราควรโฟกัสในสิ่งที่เราทำไม่ควรละเลยการฝึก อาจจะมีการพักบ้างนะครับแต่ไม่ควรพักนานจนเกินไปเหมือนเป็นการชาร์จแบตให้ตัวเองอะ เพราะว่าถ้าท่านพักนานเกินไปเนี่ยทักษะมันหายไปอย่างแน่นอนนะครับพอเริ่มกลับมาเริ่มใหม่เนี่ย ยากและที่จะรื้อฟื้นความจำได้นะครับ ต่อมาเนี่ย ข้อ3นะครับหาข้อมูล กับผู้เชี่ยวชาญนะครับการที่เราจะฝึกฝนบางอย่างนั้น เราควรหาผู้ที่เชี่ยวชาญเรียนรู้จาก เขาหาข้อมูลจากเขานะครับ อินเทอร์เน็ต จะทำให้เรามีคำแนะนำที่ดีและเพิ่มทักษะได้เร็วมากนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปไหนเลยนะครับ ต่อมาครับ4แล้วนะสุดท้ายข้อสุดท้ายแล้วนะครับเพิ่มระดับความยาก เพิ่มระดับความยากเนี่ยคือเป็นเพิ่มระดับ expert เหมือน high level level ที่สูงขึ้นไปในการฝึกฝนนะครับเพื่อจะทำให้ เรามีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านขึ้น ในการ ฝึกฝน เราควรฝึกแบบตั้งใจตั้งมั่นนะครับว่าเราทำได้แล้วก็เพิ่มระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อวัดความเป็น expert ในตัวเราเพื่อ challenge เพื่อวัดความท้าทายในตัวเรานะครับ ก็เป็น4ข้อที่แอดมินสกายได้นำมาฝากทุกท่านนะ คุณพร้อมหรือยังนะครับที่จะฝึกฝน คุณพร้อมหรือยังที่จะพัฒนาตนเองนะครับ ก็ลองไป นำความรู้หรือ ที่ได้จากพอดแคสต์อันเนี้ยนะครับลองไป challenge ตัวเองดูไม่ต้องถึง1ชั่วโมง 10,000 ชั่วโมงก็ได้เอา100ชั่วโมงเนี่ย ให้มันรอด เอา10ชั่วโมงเนี่ยให้มันรอด เอา1ชั่วโมงให้มันรอดนะครับเริ่มพัฒนาไปทีละนิด นะครับสู้ไปด้วยกันนะครับ เพราะชีวิตเราพัฒนาได้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับก็สวัสดีครับ